พร้อมแต่งมั้ยลำไยไหทองคำเปิดใจชีวิตแม่ค้าออนไลน์หลักล้าน เป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆ ทำให้นักร้องสาวสวยลำไยไหทองคำไม่มีงานคอนเสิร์ตมายาวนาน จนตอนนี้ต้องผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบเต็มตัว แถมท้ายนี้เจ้าตัวยังอัปเดตชีวิตความรักกับแฟนหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์ในรายการ Z Story ช่องอมรินทร์ทีวี ช่อง สามสิบสี่ ว่าพร้อมแต่งหรือยัง ซึ่งสาวลำไยก็ได้เผยว่าความรักตอนนี้ก็ดีค่ะ เสมอต้นเสมอปลาย คบกันมาประมาณ ห้า ปีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีข่าวดีค่ะ หนูอายุยังน้อยอยู่ด้วย อีกอย่างรู้สึกว่าเราสองคนยังสนุกกับการทำงานมาก เรื่องแต่งงานก็อาจจะอีกสักพักหนึ่ง หนูคิดว่าตอนนี้หนูก็โอเคแล้ว เพราะสุดท้ายชีวิตเราไม่ได้หยุดอยู่แค่การแต่งงาน ไม่ใช่แต่งงานแล้วจบ มันขึ้นอยู่กับว่าชีวิตหลังแต่งงานมากกว่า เราจะสร้างอะไรให้มันที่รองรับมากกว่าอนาคตลูกเราได้สบาย วางแผนชีวิตให้ดีๆก่อนดีกว่า